ดีครับวันนี้เรามานำเสนอนะครับ ปั๊มพ่นยาแบบสะพายหลังนะครับรุ่นแบตเตอรี่ ยี่ห้อ starway นะครับรุ่น st สิบหก C T นะครับ ตัวนี้นะครับขนาดถังนะครับอยู่ที่ สิบหก ลิตรนะครับใช้แบตเตอรี่นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับจะมีตัวสายชาร์จหนึ่งอันนะครับ ชุด O-ring นะครับ ชุดหัวพ่นนะครับแบบต่างๆนะครับ สายพร้อมปืนติดมานะครับ ตัวนี้นะครับหัวพ่นนะครับจะเป็นแบบทองเหลืองนะครับ โอเค ตัวตรงนี้นะครับจะเป็นตัวบอกพลังงานนะว่าเหลือเท่าไหร่นะครับ ช่องตรงนี้นะครับจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับส่วนตัวนี้เป็นตัวเร่งนะครับ ช่องตรงนี้นะครับจะเป็นตัวชาร์จแบตนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองพ่นให้ดูนะครับ ไอ้นัดสะพายหลังเนี่ย นี่ครับเวลาใช้งาน อ่ะตัวนี้นะสามารถปรับกระจายกับปรับแบนได้อ่ะเดี๋ยวเราลองปรับให้ดูกัน ปรับจากตรงหัวตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเราปรับเป็นแบบฝอยปรับเป็นแบบฝอย อ่า นี่ครับ นะครับใช้แบตเตอรี่นะครับไร้เสียงแน่นอนไม่มีเสียงรบกวน นัดแล้วถือพ่นไปมาหน่อย ถือเดินเดินอ่ะเดิน เดินเดิน เนี่ยอยากให้เดินอ่ะ กดลง เออ โอเคพอละ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจทักเข้ามาในข้อความได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ